ร้านที่ผมจะพาเรลูเบกกับน้อง Deerlong มามากินข้าวมาเดทเนี่ยไอ้ร้านนี้แพงมากก็เลยพาคนไปจ่ายตังค์แพง
ครับ ทำไม
my girlfriend อ่า my อ่า my girlfriend เรลูเบกน้องเลน้องเล
นี่
Thank you.
อยากบอกอะไรไหม
อะไร
เพื่อนโกบอยคนเนี้ยสเปคมันคือสาวใส่แว่น
เออหน้าเขินนี่นะบอกแล้วผมว่าเขาชอบ
น่ารักเดี๋ยวลองน่ารักเอาจริงๆน่ารักเหมือนล่ะแย่งกูทำไมผมไม่แย่งคุณหรอก
ขอบคุณพ่อมากวันนี้คอนเทนต์วันนี้นะครับก็คือพ่อบอย spoil ผมนะครับ
เอฟ ซี ครับมันดีลของมันเองเลยไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลย
พ่อบอย spoil ผมครับความฝันก็คืออยากพาสาวมาเดทกินข้าวสองคนก็คือแค่ลงรูปไปเนี่ยไอ้เหี้ยผู้ชายอิจฉาทั้งประเทศนะกูอะ
แก้ข่าวตั๊กบริบูรณ์หน่อยดิเมื่อกี้คุณพูดไปเดี๋ยวตั๊กบริบูรณ์เข้าใจผมผิด
อะไรพี่ตั๊กน่ารักกับเรามากแล้วเขามาขอไลน์เลยเลยเบคแล้วทำไมโกถึงกักวะไม่ให้ไลน์เขาไปวะก็ให้ไปสิทำไมจะต้องมากักว่าต้องออกแค่ช่องเราวะ
ครับ เขาโทรมา พี่ตั๊กถ้า
ไปออกช่องอื่นก็ได้
ถ้าถ้าตั๊กบริบูรณ์ถ้าคุณดูอยู่นะผมอ่ะการดิวทุกอย่างเนี่ยคุณนิกกี้เป็นคนดิวหมดไม่เกี่ยวกับผมเลยพอหลังจากนั้นเนี่ยพอมีไลน์นะครับวันเนี้ยผมเพิ่งได้หน้าที่ผมก็คือผมไปรับขับรถไปรับเขาแล้วผมก็เพิ่งมีไลน์เขาแค่นั้นเอง
อืม อ่า
ก็เลยว่ารีบโทรไปมอบตัวกับตั๊กบริบูรณ์ก่อนเลยได้ไลน์แล้วนะจะเอาไหม
อ่าแล้วพี่ตั๊กโอเคไหม
โอเคแล้ว
อ่าโอเค
นะครับ
นะครับอ่าแต่วันนี้นะครับผมก็คือความฝันก็คืออยากเดทกับเรียลูเบกแล้วก็น้อง
แต่
Deerlong ด้วยแต่ผมไม่ชอบเรียเรียเรียลูเบกนะเว้ยเพราะอะไรไม่รู้เออกับ
เหรอ
Deerlong อะผมมองเป็นน้องว่ะ
สาบานเอากูไปสาบานที่ไหนในชีวิตไม่เคยดูคลิปเขาแม้แต่คลิปเดียวไม่เคยดูเลยแต่
แต่คุณชอบผู้จัดการ Deerlong จริงไหม
ชอบครับชอบน้องเขาดูก็ดูสดใสดี
อ่าบนรถบนรถเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคุณขอไอจีผู้จัดการ
หุ่นก็ดี
Deerlong จริงไหมครับแล้วบอกว่ากดตามให้โกบอยหน่อยจริงไหมฮะ
เพื่อคอนเทนต์ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ชอบชอบ
ชอบโกบอยชอบ
แต่แต่เคลียร์เรื่องหื่นนิดนึง
โกบอยดูหืน
ไม่หื่นเลย
หืนกว่าผมเยอะ
ทำไมวะทำไมต้องดูแบบ
ตาคุณออก
ไม่ได้รู้สึกดู
คนเราเนี่ยเวลาเงี้ยมันเงี้ยออกตา เข้าใจป่ะคนเรานะเก็บอะไรก็เก็บได้แต่สายตาเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้คำว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้คุณเคยได้ยินไหม
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
คิดไหมถามจริง
ไม่ไม่มันไม่คิด
เอางี้งี้เอางี้ล่ะที่ใจเต้นอ่ะเจอเรลิเบกเต็มสิบใจเต้นเท่าไหร่เอาแค่นี้ใจเต้นเท่าไหร่แค่สี่เต็มสิบอ่าโอเคเจอ
สี่ อืม
Deerlong ใจเต้นเต็มสิบเท่าไหร่
แปด
แล้วเลขาย Deerlong อ่ะ
สิบ
โอ้โหแต่วันนี้นะครับสาเหตุที่โกบอยต้องมาก็คือวันนี้ร้านที่ผมจะพาเรลิเบกกับน้อง Deerlong มามากินข้าวมาเดทเนี่ยไอ้ร้านนี้แพงมากก็เลยพาคนไปจ่ายตังค์แพงแล้ววันนี้เรียวๆเลยนะถามเรลิเบกเลยหมูหันเป็นไงถ้าอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยก็คือบอกไม่ไม่อร่อย
ครับ ทำไม แล้วแล้วแล้วคือเขาเป็นเขาชาวต่างชาตินะแล้วเขากินถ้าเกิดมัน
ใช่ครับใช่ครับ
feeling ไม่อร่อยทำไงวะ
ให้เขาบอกเลยว่า
เกรงใจเขาอะ
เต็มสิบได้เท่าไหร่วันนี้พา Deerlong และเรลูเบกนะครับมาลองแดกหมูหันตามใจปรารถนา
แต่ต้องบอกกันนะครับเมื่อกี้แอบคุยกับ Deerlong นะน้องเขาบอกว่าเขาอะชอบข้าวมันไก่
Deerlong หรือเรเรลูเบก
อ่าเรเลเบสเขาบอกเมื่อกี้ที่คุยอะเขาบอกว่าอาหารไทยที่เขาชอบที่สุดก็คือข้าวมันไก่
อ่า
เออ
ก็เดี๋ยวคุณก็สั่งแค่ข้าวกับไก่แม่เขาแล้วความมันเมาที่ผมแล้วความมันเมาที่ผม
<laughs>
นี่ไอ้สัตว์เรียกกันดำ
เป็นไงล่ะ อย่าวันก่อนไอ้คำว่ากระหน่ำเนี่ยมึงเสียเซลล์ไปคนหนึ่งแล้วนะเมื่อวันนั้น
แล้วชุดไทยอะมายังมึง
ชุดไทยอีกสิบนาทีพี่อีกสิบห้านาที
ชุดไทยเอาวันนี้คืออะไรทำไมถามถึงชุดไทย
ไม่ใช่เพราะว่าวันนี้อยากให้ Rae lil black เนี่ยเขาแบบว่าเขาแต่งตัวเซ็กซี่เยอะแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าเกิดเออเขาใส่ชุดไทยแบบว่าทานข้าวอะไรเงี้ย
อ่า เออ
ก็น่าจะแบบว่าน่าจะสวย
เฮ้ยไอเดียน่ารักไอเดียดีไอเดียดี
อ่าน่าจะสวยน่าจะสวยให้เขาแบบใส่ชุดไทยแล้วก็ลองเก็บผมเก็บผมอะไรเงี้ยน่าจะสวยผมว่าน่าสวย
อ่า อ่า เก็บ เก็บผมมาเก็บได้แต่เก็บเลยเลยเบสเก็บยังไง
เอาอีกแล้วเก็บนมอีกแล้ว
ไม่เพราะที่เขาใส่มามันมันมันดูแบบมันโป๊ไง
ส่วนไม่แต่ว่าขูดเขาดีแต่ผมชอบว่ะพูดนี่พูดตามตรงนะเป็นนี่ลูกชอบเดลเบกว่ะไอ้ที่พูดเลยยอมรับเลยอ่ะ
โล จริงเหรอ
เออกับ
อืม
Deerlong เป็นน้องเลยน้องเลยอ่ะ
ไม่ได้มีความรู้สึกเลย
มีบ้าง
สะกิดก็ไม่รู้สึก
ก็ไม่ต้องสะกิดแต่ก็มีบ้างมีรู้สึกบ้าง
แล้วเป็นเอฟ ซีไหม เอฟ ซี Deerlong ไหมดูทุกคลิปไหม
ติดตามทุกผลงาน
<laughs> มึงถามหน่อยดิกูอยากรู้จริงนะไอ้ผู้หญิงที่บอกว่าไอ้อย่างเงี้ยเป็นพิธีกรเนี่ยแล้วสัมภาษณ์เนี่ยแล้วก็บอกว่าติดตามหนูอยู่ความรู้สึกของผู้หญิงมันรู้สึกกันยังไงวะไอ้
ก็เป็นงานเขาอะ
เขาอาจจะเป็นแบบแฟนคลับอย่างนี้ก็ได้ครับโก
หรอ
มันมันมันคือโคบอกต้องเข้าใจว่าติดตามผลงานคือก็ต้องคือนี่คืออาชีพเขาแต่อาจจะไม่ใช่ตัวตนเขาก็ได้แต่นี่คืออาชีพเขาคือ
อ๋อเหรอ เออ มันทำเป็นอาชีพไปแล้ว
คือตัวตนเขาอาจจะเป็นแบบคนที่น่ารักติ๊งต้องเรียบร้อยก็ได้แต่ว่านี่คืออาชีพเขาเหมือนแบบว่าเหมือนคนบางทีเขาชอบเราอะเขาอาจจะชอบแบบหน้ากล้องที่เราแบบว่าเฮฮา
ครับ
อะไรเงี้ยแต่บางทีแบบชีวิตจริงเราอาจจะเป็นคนคนเงียบก็ได้ผมมองว่าก็เหมือนกันนะ
ครับ เหรอ โกบอยในในมุมโกบอยโกบอยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะชอบคุณคุณชอบเลย
ชอบอะไร
สายตาเลเลเบกอะคุณชอบแบบชอบแบบชอบเลย
ก็ชอบยอมรับ แต่ไม่ได้ชอบแบบว่าชู้สาวนะแต่เหมือนแบบอยู่ใกล้แล้วมีความสุขอะอยู่ใกล้คนสวยแล้วมีความสุขอะก็นี่คือนี่คือคลิปสุดท้ายของเขาก่อนเขากลับเมืองนอกกันนะ
แล้วก็กลับมาไหน
เขาเนี่ยจบคลิปเราเขากลับแล้วนี่คือเราคนสุดท้ายแล้ว
เอาเหรอ เราคนสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วก็เลยแบบว่าคือได้คลิปเปิดเขาถือว่าเขามาเมืองไทยแหละเราก็คือคนแรก
อืม อืม
แล้วเขากลับเนี่ยเราขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกันขอเป็นแรกแล้วคนแรกแล้วคนสุดท้ายอย่าเขินเข้ามาเข้ามาเลยจะ
พี่ที่ยังไง
อ่า bye bye อ่า you will change you will change
Yes, I'm gonna change.
อ่า you want you want me to help help you help you bye bye โกบอย
ครับ
วันนี้เลเป็นแฟนผมมานะหนึ่งวันแนวคิดเนี้ยพ่อบอยเนี่ยเป็นคนคิดเองเพราะเขาบอกว่าอยากให้เรแบบว่าลองดูสวยในลุคของแบบว่าสาวไทยใช่ไหมโกบอย
ก็
อ่ะคุณมานี่นะคุณบอยครับในสาวไทย
ตอนแรกผมอุตส่าห์ยกเครดิตให้คุณว่าคุณเป็นคนคิด
คุณคิดเองไม่ใช่คือเราอะรู้ว่าจริงๆแล้วว่า ไม่วันนี้ก็คือไม่ใช่ก็คือจริงๆแล้วอะช่องเราอะก็คืออยากให้เขาแบบว่ามาในแบบว่าสวยๆในแบบว่าลุคไทยๆมั่งแบบว่าเปลี่ยนลุคเพราะว่า
ครับ ครับ
เลนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะเขาอะไม่ค่อยได้อยากทำแบบว่าอะไรที่มันแบบโป๊มากแล้วเขาอยากเปลี่ยนทางเราก็เลยเห็นว่าเออถ้าเกิดแบบว่าอะไรที่มันแบบว่าน่ารักน่ารักน่ารักอันเนี้ยก็น่าจะเหมาะกับช่องเรา
อืม น่ารักนะน่ารักนะสำหรับผมผมว่าคือชาวต่างชาติอ่ะเขาจะมีความรู้สึกแต่ว่าต้องให้
น่ารักน่ารัก
Deerlong อ่ะไปสอนใส่นะเดี๋ยวใส่ไม่เป็นนะเว้ย
Are you okay, Ray? You naked now? Can I go inside? Ray, can I see just uh, two seconds? Are you okay? เปลี่ยนชุดอยู่ไอ้สัตว์ เรเปลี่ยนชุดอยู่เหี้ย
มึงนี่จริงเลย
เรเปลี่ยนชุดอยู่ไอ้สัตว์มอม
ห้ามดูจนกว่า
เรียมอมวันนี้ถ่ายคอนเทนต์เป็นแฟนกับเรลูเบคเขาเขาเปลี่ยนชุดอยู่
อ่า
ไหน ฮะ
นี่ไงหน้าต่างนี่ไง
เล can I open window
นิกกี้
ฮะ
นิกกี้ก็บอก
ไม่ใช่ yes คือคือใช่ได้
อ๋อ นึกว่า
วันนี้คอนคอนเทนต์คอนเทนต์วันนี้ขอเป็นแฟนกับน้อง Rae lil black กับ Deerlong สองคนมาเดทกับผม
สองหนึ่งเลยเหรอ
สองหนึ่งครับวันนี้ครับ
ไม่แบ่งกูสักคนเหรอ
มาแนะนำเลยที่นี่ยังไง
เข้าข้างเลยดิ
ผอมลงปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผอมลงเยอะเลยอะเห็นมาเยอะแล้วนะผมผอมแล้วไปเลยอะเยอะแล้วนะ
ไหนไอสัตว์กูไม่ใช่โกบอย
เห็นมาเยอะนะตอนแรกอ้วนๆแล้วมาผอมแล้วสักพักไปเลยอะ
ไหนไปไหน
เยอะแล้วนะอยู่ดีๆก็ไปแล้วนะระวังนะ
ใจ เฮ้ยเหี้ยลืมไปไอ้สัตว์เจ้าของบ้านมันติดกล้องวงจรปิดไอ้นิกกี้
ใช่เรียบร้อย
ฮะ
กูบันทึกไว้หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไงดีอะ
กรุ๊ปเรายังอยู่กรุ๊ปเดิมเหมือนเดิม มีพี่มีผมกับบอยอะสมัยก่อนจำได้ปะที่แอบถ่ายผู้หญิงว่ายน้ำในสระ
เมียกูอยู่ตรงนี้
เมื่อก่อนไอ้เฮียผมอำพิเศษแรงมากเลยว่ะ
เออ
บางทีมาย้อนดูตัวเองนะไอ้เฮียกูอำเขาแรงมากเลยไม่แปลกที่เมียเขาจะเกลียดเราอะ
แล้ว เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เขารักคุณนะเมียเขาอะมาเดินมาทักทาย
แล้วเลิกอำทำไมระหว่างนี้คุยกับนี่หน่อย
ผลกระทบ
หนูหนูจ๋า มาหาพ่อพี่หน่อยสิจ๊ะ
นี่เลยคนนี้เลยโอ้โหนี่สเปคเลยเนี่ย
พ่อพ่อพี่ชอบหนูอะ
คนนี้สเปคเลยผอมๆเนี่ยมาอยู่นี้ลูก
หนูแนะนำตัวกับ
แนะนำตัวหน่อยหนูเป็นใครยังไงลูก
เอฟ ซีหน่อย
สวัสดีค่ะ นานะคะเลขา Deerlong ค่ะ
อ่าน้องนาอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะตอนนี้
อืม
ยี่สิบหกค่ะเท่าเท่า Deerlong
น้าทำอะไรบ้างมีหน้าที่ทำอะไรกับเลขา Deerlong
นาดูแลกวางคอยจัดคิว
อืม
คอยประสานงาน
อ่า
แล้วก็อันนี้ทำเพจยิ้มอ่อนแทนกวางแล้วนะ เราเป็นมือวาดอันดับสองนะ
โอ้ยิ้มอ่อนที่เป็นแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักมีทะลึ่งหน่อยๆใช่ไหม
อ่า
อ่าหรือพ่อพี่บอกพี่มาตั้งแต่แบบเจอน้องแล้วบอกว่าเออน้องนาเนี่ยน่ารักนะอะไรเงี้ย
น่ารักน่ารักน่ารักมีแฟนยังลูก
อ่ามีค่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้
แต่ในรายการโกบอยเขาบอกว่าชอบกวางอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ชอบชอบชอบ
อ่ะถ้าเรียงลำดับตอนนี้เลกวางนาเรียง
น้องนาก่อนเลย
ที่หนึ่งเหรอ
น้องนาที่หนึ่งเลย
เฮ้ย
น้องนาที่หนึ่งเลยจริงๆน้องนาที่หนึ่งเลยเขาน่ารัก
อ่าทำไมทำไมทำไมถึงชอบน้องนาที่หนึ่ง
ก็เขาเขาดูแลไงผมเป็นคือหัวอกคนเป็นผู้จัดการคนอ่ะผมก็เขารู้อ่ะว่าเขาเขาเหนื่อยขนาดไหนอ่ะเราก็อยากจะ support จิตใจเขา
พี่เสกเป็นไงบ้างลูกพี่คุณเบาลงอะเดี๋ยวผมปั้นคุณดังอีกเพราะยอดวิวเหลือสองแสนแล้ว
ไม่อยากดังเหมือนมึงนี่ครับ
เดี๋ยวช่วยกันพักพวกกัน
กราบตีนคนนู้นกราบตีนคนนี้ยอดวิวต่อไอ้
เดี๋ยวช่วยกันเสกไม่ทิ้งกันหนู
กูกูอยู่กูเดียว
เพราะว่าพี่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะหนูที่พี่มีบ้านมีรถหนูช่วยพี่ถ่ายคลิปแรก
เออ
มึงไปบ้านมึงไหม
มันมันเคยชวนมึงไปบ้านมั้ย
เคยไหม มึงเคยสำนึกบุญคุณไหมนิกกี้
ถ้าหนูจะได้ยอดวิวเป็นล้านไปถ่ายบ้านพี่กับหนูพี่ให้กับหนูกับภูมิพี่ให้ตลอด
อ่า
กูไม่ไปทำไมกูต้องไปบ้านมึง
ถ้าหนูได้ยอดวิวไง
กูเนี่ยนะ
หนูได้ยอดวิว
ต้องการยอดวิวจากมึง
กินหมูหันคุยกับซุปตา YouTube นี่ตั้งชื่อคลิป
ได้ไหมล่ะ
แล้วพี่ก็มีมันหนูหมดแล้วซีรีส์เจ็ดอะไรที่หนูเคยมีพี่มีหมดพี่ขับเฟอร์รารี่ด้วยทุกวันนี้ยี่สิบล้าน
เอามาปะ
ไม่เอามาเพราะว่าไอ้ทางมาร้านหนูลำบากทางขรุขระพี่ไม่
ทำไมอ่ะ
มันลำบากยังไงอ่ะ
ขับมาเมื่อก่อนหนูขับเบนเล่ใช่ไหมแต่ตัวนี้พี่ขับเฟอร์รารี่ แล้วก็พี่ก็มีซีรีส์เจ็ด
<laughs> อ่า
อ่า
ทีที่เจ็ดเขามี
แต่ว่าพี่ก็ว่าจะขายแล้วพอเห็นหนูใช้ เอ็กซ์ เจ็ด พี่จะซื้อ ไอ เจ็ด ดีกว่า
เอาโห
ไอ เจ็ด ดีกว่ามาทับหนูหน่อยสมัยก่อนพี่ไม่มีอะพี่มองหนูว่าอุ้ยมันเกินฝันเนาะบ้านหนูแปดสิบล้าน
เออ
แล้วก็รถหนูเบนเล่มันซุปเปอร์คาร์มันมันยากที่จะมีเนาะแต่ผ่านไปสองปีพี่มีหมดแล้ว
อ่ะ เอาไงดี
แล้วนี่ไอ้ไอ้นี่
ไอเด็กเหี้ยนี่เอาไงดี
ไม่เอาไง
แขกพี่ระดับโลกด้วยมาแล้วก็บางทีพี่พูดภาษาอังกฤษด้วยนะเพราะคนดูช่องพี่ worldwide ไงทุกวันนี้มีซับอังกฤษมีซับไทยอะไรเงี้ยพี่มีหมดแต่ว่าตอนนี้คิดอยู่ว่าเฟอร์รารี่ซื้อมาสามเดือนเบื่อแล้วเดี๋ยวจะซื้อไอ้แลมโบอูรุตแต่ก็คิดอยู่เพราะว่ามีแฟนแล้วไงอยากโรลส์รอยเออคิดอยู่ทุกวันนี้
ในรถด้วยป่ะ
อะไร
ที่เคยทำอ่ะ
อีกแล้วมันเรื่องอดีต
ฮะ
ผมก็ไม่พูดถึงเรื่องพี่แล้วไง
กูรุดไง
ไม่ใช่ไอ้เรื่องอดีตพี่ผมก็ไม่พูดไง
ตัดออกนะมึงอย่าตัดออกนะ
พี่รู้ไหมว่าผมนั่งดูพี่นะแล้วก็ผมก็มานั่งคิดว่าไม่แปลกใจว่าทำไมเมื่อก่อนต้อยเขาเกลียดผมเพราะว่าผมอำพี่แรงมากเลยอะแต่ผมทุกวันนี้ผมโตแล้วไงผมก็ไม่ค่อยแบบเออกูไปพูดได้ไงวะว่าแบบว่าเขาแบบเรียกเด็กสามคนมาลุมแฟนเขาไม่อยู่แล้วเขาชวนผมไปตีกัน บางทีผมแบบขอโทษนะพี่นะอะไรที่เคยอำพี่ไว้ตอนสมัยก่อนนะเออแต่ไม่แต่ไม่เคยลืมบุญคุณไม่เคยลืมบุญคุณเขา
เคยแต่ไม่เคยชวนไปบ้าน
ไม่ชวนไปบ้าน
บ้านพี่แพงมีลิฟต์ด้วยแล้วนี่ไอ้ธนาคารโทรมาด้วยบัตรวิดดอมเพิ่งส่งมาถ้าบัตรวิดดอมมันก็ต้องมีเงินฝากเป็นสิบล้านอะ แต่แล้วก็ตอนนี้นี่ด้วยสติกเกอร์วิดดอมเหลือ
โอ้
ไม่รู้ติดรถคันไหนเพราะว่าทุบทุบราคาหมดทุบราคามันไม่ต้องติดไงจอดได้อยู่แล้วไม่รู้ไปไหนดีวันนี้เลี้ยงข้าวผมไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดบ้านอะเขาส่งหมูหันไปให้ผมกินนะส่งให้ฟรีอะน่ารักอะ
เออ เขาน่ารักกับคุณไงแล้วมึงก็ยังไปอำเขาอีกอ่ะ
น่ารักน่ารัก น่ารักมากเอ้ยแล้วพี่เสกแล้วที่ดินพี่ถ้าเกิดผมจะซื้อต่อเท่าไหร่ตรงเนี้ย ซื้อต่อได้ไหม
ที่นี่อ่ะ
เออ
มาปะ
เอาจริงป่ะ
ได้ยัง
เออซื้อต่อได้ป่ะ
ร้อยห้าสิบ
เข้ามา
เออเดี๋ยวแนะนำอาหารหน่อย
มาเข้ามา อ่าเชิญเจ้าสาว
มาวันนี้คอนเทนต์ในวันนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ราวทูของกูเองอันนี้ทำกับโกบอยนะครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับก็มีนะครับเป็นวิตามินนะครับอันนี้สำหรับท่านชายนะครับโกบอยเนี่ยชอบมากใครที่อายุเริ่มเยอะแล้วนะครับหรือว่าเกินสี่สิบไปแล้วอยากจะฟิตปึงปังนะครับก็จัดไปเลยนะครับอันนี้จากปกตินะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับลดเหลือห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็นี่ถุงยางอนามัยนะครับแฮปปี้บอยนะครับอันนี้ผมกับโกบอยนะครับลองใช้แล้วนะครับแจ่มจริงๆจากปกตินะครับหกสิบบาทนะครับวันนี้ถ้าเกิด เอฟ ซี ซื้อก็เหลือสี่สิบห้าบาทสามกล่องจากหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับก็เหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็อันนี้ภูมิใจนำเสนอสองกล้องเลยอ่ะยูสุกล้องนี้มิ้นกล้องนี้นี่อันนี้อันนี้ดีจริงๆลองซื้อไปหลายคนนะ เอฟ ซี ผมนะซื้อไปเนี่ยจะ ดี เอ็ม มาบอกว่าพี่ครับไอ้น้ำยาล้างของพี่เนี่ยสุดยอดครับชอบมากครับแฟนบอกหวานมากครับอันนี้นะครับจัดไปเลยนะครับจากปกตินะครับสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับถ้าเกิด เอฟ ซี สั่งตอนนี้นะครับเหลือขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับถ้าเกิดสั่งสองขวดนะครับเฉพาะเทปนี้ Deerlong กับเรียโลเบกสามร้อยเจ็ดสิบอ่ะเทปเดียวลดให้สั่งสองขวดนะเฉพาะเทปนี้ลดให้สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ add ไปเลยไลน์ add ลาวทูนะจ๊ะแอดมินสวยจ้า Girlfriend อ่า
Only today?
หนูมาถือได้ลูก
my อ่า my girlfriend เลลิวเบก
ไม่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 
น้องเลน้องเล my brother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  อ่า and Deerlong we want we want all eat หมูหัน
เอาไปไป
พี่เสกจะบอกก่อนได้ไหมวันนี้ให้เขารีวิวถ้าอร่อยบอกอร่อยถ้าไม่อร่อยเขาพูดได้ไหม
ก็แล้วแต่ดิกูกูก็ไม่ไม่เคยบังคับนี่แล้วแต่มึง
ไม่โกรธไม่งอน ได้นะครับคุณเสกครับ
ตามสบายครับ
ตามข้ามข้ามข้ามอ่าสวยมากสวยมากสวยมากนี่สวยมาก
สวยอ่ะ
อ่าลูกพี่แนะนำหน่อย
หมูหันของเราบินได้นะครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้
สวย
เพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
โชว์ไง
แล้วจะไปกินต้องมารอไอ้เหี้ยไหนละลายอีกเพื่ออะไรครับ
ก็มีปีกนี่เป็นแม่
มีปีกมีปีกตอนมีกล้องตอนไม่มีกล้องไม่มีปีก
ก็เนี่ย อันนี้คือเสิร์ฟที่ร้านครับ
ครับ
อ๋อ
When have camera อ่า pork have fly but when no camera no fly
Later.
Fake restaurant fake แต่อันนี้ไม่เป็นไรแต่รสชาติรสชาติหน่อยอ่าแนะนำหน่อยรสชาติหน่อยอ่า
รสชาติอ่าเอาเดี๋ยวคุณจะป้อนเขาไง
เออต้องบอกก่อนนะครับหมูหันของเราเนี่ยเป็นหมูดำสามสายพันธุ์ที่เรา
โมค่ะ
cross สายพันธุ์เองเราจ้างนักวิชาการปศุสัตว์ในการผสมสายพันธุ์และ
อืม
cross สายพันธุ์แล้วก็คิดค้นสูตรมาสองปีแล้วนะครับแล้วก็วิธีการทำและขั้นตอนเข้าใจไหมเนี่ย
But you tran
โอ้โหพี่อันนี้ยากเกินผสมสายพันธุ์เยอะเกิน
translate if
ไป
if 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 the back
It too much too much นะ
back uh thing thing for formula two year for this
ใช่แล้วก็ใช้เวลาหมักเนี่ยเตรียมการแปรรูปเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงนะ
อ่า เออดูดู like a forty-eight hour
Soft.
ใช่เด็กวัวปีกออกปีกแทน
ตกลงก็ต้องเอาออก
ปีกปีกปีก
อ๋อ
เพื่อ
โอเค
Gentle, gentle.
Gentle, gentle. But but he very famous in YouTuber like uh, the first YouTuber in Thailand นะ famous famous
อ่าเจ้าแรกเลยนะ
last two year ago very famous now no
เดี๋ยวกูไปรออ่านซับเอา
โอเคโอเค
อ่ะแถวที่แนะนำนะครับคือแถวที่สองแถวที่สามก่อนนะครับเพราะว่าหมูเราเนี่ยไขมันมันจะน้อย
อ่า
อ่าโอ้ปะ
แนะนำให้กินแบบว่าไม่ต้องจิ้มก่อนนะเอากินเลยทั้งคำ
อืม
นะฮะเอาคุณบอยฮะ
ขอบคุณครับคุณเสกครับ
ครับผมอ่ะ
กูว่ากูว่านั่นนั่นพ่อพ่อลูกมา
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
He said
พ่อลูกมา
เชิญเลยครับกินเลยฮะ
he said uh the first
กินเลยกินเลย
พี่เสกครับเหลือชิ้น
first one you should try with
ครับ
อะไรฮะ
ของผมยังไม่ได้ครับ
เอาจะกินด้วยเหรอครับ
ใช่ครับของผมด้วยครับเอ๊ะชิ้นครับมามา
อ๋อ อ๋อ กินเลยครับกินเลยครับไม่ต้องไม่ต้องจิ้มนะฮะ
มาโอเค
ทานได้เลย
อ่าโอเค
いただきます。
อืม
Yes.
อืม
อันนี้จะย่างแบบ หนังเกร็ดกรอบฟู
Mm.
มันจะเบา
อืม
อืมลอง
อืม
ๆอ่ามันจะกรอบฟูๆ
ดู
อืม
เบาๆเนื้อฉ่ำๆ
อืม
กินได้ทั้งเนื้อทั้งหนัง
เป็นไงบ้างเดี๋ยวลอง
อืมพี่มันมันนุ่มแล้วก็ค่อยๆกรอบมันกรอบแบบดีโคตรดีอะ
น้องเขาพูดเองใช่ไหมมึงไม่ได้ใส่สคริปต์ให้ไง
สัมผัส สัมผัสดีสัมผัสดี
ไม่ครับเร็วๆครับเรามาเร็วๆเร็วๆครับ
อยากฟังเร็ว
เร็วๆอร่อยไหมเต็มสิบให้เท่าไหร่เฮ้ยฟังรอฟังเต็มสิบให้เลย
อ่า
Uh, but you're gonna give a point like one to ten point. What you gonna give?
Eleven.
ๆโอ้โห
เออนิกกี้
ให้เกินด้วยสิบเอ็ด
อีเลฟเว่น
eleven แปดป่ะ eleven
มอง
มัน
อ๋อสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ช้าง
เอ็น elephant
ไอ้นั่นอีลิฟ
<laughs> อ่าโอเค and แล้วก็
อ่ะต่อไปเป็นแถวที่สี่แถวที่ห้านะครับ texture ก็จะต่างกันแถวนี้เนี่ยหนังจะหนาขึ้นเนื้อจะเยอะขึ้นแล้วก็ไขมันจะมากขึ้น
อืม
ขอบคุณครับพี่เสกครับ
ครับ
นะครับแถวนี้
ขอบคุณครับ
แต่ก็ยังกินเปล่าๆไม่จิ้ม
กินกินไม่ต้องจิ้มครับแต่ถ้าอยากจิ้มแนะนำให้จิ้มซอสตัวนี้ที่เราคิดค้นขึ้นมาใหม่เป็นส้มยูสุซอ
ครับ
อ่า
สนะครับซึ่ง
ยูสุซอส
ขอบคุณครับ
อันเนี้ยพอกินแล้วเนี่ยมันจะสดชื่นมันจะทำให้ไม่เลี่ยนนะเพราะว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับตัดเลี่ยนตัดมัน
Yeah.
ยูสุซอสยูสุ
Good sauce.
yes
โอเคอันนี้กิมาส
いただきます。
อืม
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 ซอสมันมีเปรี้ยวๆนิดๆนะรู้สึกมันหอมๆอ่ะ
ทุกคนซอสมันก็อร่อยอีกแบบนะ
อ่าเป็น
อืม
เออเออ
ยูสุไง
อืม
มันรู้หอม
ส้มยูสุซอสยูสุนี่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
พี่เสกทำไมหมูหันพี่ผมกินอ่ะมันมันมันไม่เลี่ยนนะอืม
มันรู้แบบมันรู้กินได้
มันเกิด มันเกิดจากการ cross สายพันธุ์
ผมถามหน่อยดิตัวเนี้ยตกลงมันคือหมูหันหรือหมูย่าง
เออจริงๆแล้วมันผสมผสานหลายอย่างเพราะว่าขั้นตอนแรกเลยนะเราใช้หมูห้ากิโลแล้วก็เอาเครื่องในออกเอากระดูกออก
อืม
แล้วก็เอาไปหมักสิบสองชั่วโมงพอหมักเสร็จเราก็ไปเข้าตู้อบอบอีกสามชั่วโมง
โอ้
อ่า
แล้วก็ถึงเอามาออกมาข้างนอกแล้วก็มาย่างมา
โห
อืม
พลิกแบบหมูหันอีกทีนึงมันย่างอบหันมันผสมผสานมาก
อืม อ่า
โหดมาก
สี่สิบแปดชั่วโมงไงกว่าจะได้แบบนี้
โหดมากโหด
แล้วมีอะไรครับคุณเสกครับแนะนำหน่อยครับ
แนะนำต่อ
อะไรฮะ
อ่า
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้ก็จะมีนี่นี่แถวที่หนึ่งนี่จะเป็นแถวนี้ไม่มีมันเลย
เออ
จะเป็นเนื้อแดงเป็นเนื้อแดงเนี่ยผู้หญิงก็จะชอบกินอย่างนี้
โหดเหมาะเหมาะเหมาะสำหรับคุณนิกกี้
อ่านี่ไม่มีมันไม่มีมันแถวที่หนึ่ง
ไม่ไม่มีมันไม่มีมัน
It's different.
แต่ก็ยัง
แล้วอันนี้
different
อันนี้อันนี้น่าจะกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
Oh, the different sauce.
อ่า
Yeah. Let me try
ซีฟู้ด
โอ้ดู
เพิ่งรู้ว่าหมูหันพิเศษเขามีการแบบกินที่พิถีพิถันขนาด
ดูแบบ
Oh,
นี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
dang. This green sauce?
อืม มันคือซอส
Oh,
แต่ละสัดส่วนเนี่ยมันไม่ได้มันดีไซน์มาให้ให้เข้ากับแต่ละซอสด้วย
Seafood spicy. Seafood sauce. Spicy.
อืม
อืม
Sour. Spicy.
กินเผ็ดได้เหรอ
กินเผ็ดได้ค่ะ
อืม
ได้โอเคแล้วก็กินคู่กับขนมปังนะครับขนมปังเป็นเนยลูกเกด
โอ้ไฮไฮไฮไลท์เลยขนมปัง
What is this?
อ่ะ
เนี่ย
อืม
ขนมปังเนยลูกเกดอันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
อืม
This good.
Eat it eat eat it eat it อร่อย This is raisin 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 eat it อร่อยไหม
Mm.
อ่า
I think I'm gonna live here.
อุ้ยอะไรวะ
เอ่อ again please
I think I'm gonna live here in my house, new house.
อ๋อ New house เขาบอกว่าเขาอยากอยู่ที่นี่เลย
โอ้ยไม่ได้มีเมียแล้ว
อืม
อยู่อยู่อีกบ้านหนึ่งอีกบ้าน
he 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 told me uh he have another house but he have girlfriend already
Uh,
but if you wanna stay he give house for you
ใช่
โอเค
เดี๋ยวซื้อใหม่อีกหลังหนึ่ง
okay
ขอบคุณค่ะ
เอาด้วย เอาด้วย พอกินไปสักพักหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกเลี่ยนใช่ไหมครับเราก็
<laughs>
อ่า
มาตัดเลี่ยนด้วยส้ม
อืม
ให้ถามก่อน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 เอ
เอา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 เออ
อ
Lady first มันจะเป็น
ไปดิปเปอร์ก่อน
วิธีการเสิร์ฟแบบเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการล้าง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไขมันที่อยู่ในกระพุ้งแก้มเรา
อ่า
ในปากทำให้เรากินได้ต่อ
แต่ร้านนี้ร้านนี้สมมติคนมาสี่คนแต่ว่าก็มีส้มสองชิ้น
มีสี่สิมีให้ตามมาตรฐาน standard อยู่แล้ว
อ๋อโอเคเอามีรถของครับครับ
มึงนี่มันน่าตบนะทำไมไม่ให้เป็นลูกๆเลยวะน้องหมาน
ก็ปอกไว้ให้ไงเอาเม็ดออกให้อะไรออกให้
อืม อร่อยไหมเดี๋ยวลองชอบไหมน้อง
ชอบค่ะ
มันมี
แต่น้อง
มันดูแบบมันมีเสน่ห์การกินเนาะ
ชอบ
มันมีรายละเอียดพิถีพิถันเนาะ
ใช่ค่ะ
มันไม่เหมือนว่ากินหมูหันเออแม่งก็เหมือนกันกรอบเหมือนกัน
คิดว่าราคาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองหนูคิดว่าราคาเท่าไหร่
อืม ราคาราคา
มันมันพันห้า
พันห้าอืม
พันห้าอ่า What do you think how much they for pork how how much for one pork do you think
บาทไทยบาท
in baht
Two thousand.
four thousand
โอ้ thousand โอ
สี่พันกับพันห้า
้ อืม
เท่าไหร่ฮะ
สามพันห้า
โอ้โห
โอ้ยัง
กลาง
กลางกลางก็จะแพงอะ
ก็แล้วแต่มึง
ไม่ไม่ไม่ผมแค่พูดเฉยๆอ่า
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ตกใจไหม
เรบอกสี่พันบอกเขาโตเมืองนอกอ่าแต่
ใช่ครับ
Deerlong เนี่ยเพิ่งมาอยู่
คนไทย
อืม
อ่า
คนไทยก็เลยคิดว่ามันควรจะพันห้า
หนูก็อยากตกใจมาโอ้โหสามพันห้าอะไรอะไรเงี้ยมีความรู้สึกไง
อืมหนูพูดจริงๆได้ไหม
พูดเลยพูดเลย
เขาจะให้หนูแกล้งหนูพูดไม่ได้
อ๋อนี่เตรียมกันไว้ เตรียมกันไว้
แกล้งแกล้งแกล้งไม่แพงสามพันห้าไม่แพงไม่ของพิเศษใช่ของดีหมด
ไม่แพงไม่แพง
เออแล้วหนูคิดว่าเท่าไหร่
ไม่
เอาจริงหนูคิดว่าประมาณนี้แหละ
อ่า
สามพันสามพันห้า
ประมาณ
อืม
เป็นอะไรราคาที่จ่ายจ่ายได้หนูว่าไม่ไม่ไม่แพงไม่แพงใช่ใช่
นี้นะ ในใจเลยใช่ไหม
อืมอร่อยมาก
ใช่ไม่แพง
อร่อยจริงอร่อยจริงช่วยแก้ความรู้สึกหน่อยนิกกี้มันบอกว่าพอมองหน้ามันรู้สึกมันกินไม่ลง
อร่อย
มีหลายคนเป็นอย่างนั้นเขาก็จะเอาหัวออกไม่ต้องเสิร์ฟหัว
เออผมไม่ค่อยชอบหัว
อ๋อ
ใช่เขาก็เขาจะก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จะเป็นเนื้ออย่างเดียว
แต่ว่าอร่อย
อ๋
อ่า
ก็บอกได้บอกได้
อบอกได้บอกได้นี่
อ่า
Thank you.
อยากบอกอะไรไหม
อะไร
เพื่อนโกบอยคนเนี้ยสเปคมันคือสาวใส่แว่นนะ
เหรอ
ตัวเนี้ยชอบผู้หญิงใส่แว่น
พี่เสกชอบใส่แว่น
เออ
จะเอาแฟนพี่ก็ใส่แว่นอยู่พี่ต้อยอ่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออหน้าเขินนี่
บอกแล้วกูรู้นิสัยมัน
หน้าเขินนี่หน้าเขิน
มันชอบผู้หญิงใส่แว่นแว่นหนาๆนี่มันชอบสเปคมัน
ไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูถอดเสื้อก่อนได้ไหมตอนนี้เป็นเจ้าของร้านเดี๋ยวถอดเสื้อให้กูเป็น
ฮะ ชอบ แสดงว่าตาออกชอบเดียลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กูเป็น
ใช
ไอ้เหี้ยชอบเดีย
่
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อนเดี๋ยวกู
ลอง
กูรู้
เปลี่ยน
ชอบเดียลอง
นิสัยเพื่อนกู
เดี๋ยวกูเป็นยูทูบเบอร์ก่อน
ชอบ Deerlong ไอ้เหี้ยตาออกเลยอ่ะ
กูลืมไป ไอ้นี่มันเคยบอกกู
กูเก็บทรงอยู่กูเป็นเจ้าของร้านมึงเข้าใจไหม
ชอบเดียลอง
รู้มันชอบมากผู้หญิงใส่แว่นมันชอบแบบ
He he my father
อืม
and my brother like Deerlong too much
Because
เออ
the glasses,
อ่าถูก ครับ
you like glasses girl, glasses girl,
เออ
but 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 I like like you I like you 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 <laughs> number one for me ทำไมถึงแพ้สาวแว่น
yeah.
มันพิเศษกว่าคนอื่น
พิเศษยังไงจ๊ะ
อย่างน้อยเนี่ยสายตาเขาก็สั้นละ
อ่า
เออเขาก็มองกูไม่ได้ไกลมาก
<laughs> ต้องมองใกล้ๆเออ
เออ เออ
เออ
มันก็มีความมีความเป็นอบอุ่น
อ่า
เออ
อ่าอ่ะสมมติขอโทษนะสมมติพอใส่แว่นเนี่ยเห็นชัดปุ๊บก็อาจจะมองห่างๆงี้
อ่า
อ่าแต่สมมติถ้าเกิดถอดแว่นปุ๊บ
เข้ามาหาละต้องเข้ามาหน่อย
อ่าสมมติถอดอ่ามองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็น
ไม่
อ่ะ
มองมองไม่
เห็น
ถ้าถ้าจะจะเห็นก็ต้องประมาณไหน
เห็น
อ่าถ้าจะเห็นก็ต้องประมาณไหนเออ
เฮ้ยไม่ได้กูเป็นเจ้าของร้านอยู่ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกลัวเมียแล้ว
เปลี่ยนเสื้อก่อนไอ้สัตว์
นั่งนั่งกินด้วยกันนี่พี่เสก
เดี๋ยวถอดเสื้อแป๊บนึง
เออถอดเสื้อก่อน
เฮ้ยคุณไปถอดเสื้อดิมานั่งมานั่งมานั่งคุณมานั่ง
มาถอดเสื้อก่อนมานั่งกินนั่งกินด้วยกัน
เป็นไงบ้างพี่เด็กตอนนี้คือที่ร้านเปิดได้รับการตอบรับตอนนี้ที่ร้านเนี่ยเขาว่าต้องจองคิวเลยใช่ไหม
ดูดิ
ทำไมทำไมเขาถามไม่ตอบอ่ะทำไมต้องแบบแอคอ่ะดูดิ
ไม่มันมันไม่ได้แอค
อะไรเงี้ยถ้าตอบมาได้นี่ว่าคนเยอะทำไมต้องดูดิ
มันไปไปพูดก็ไม่ดีไงก็หาว่าอวยตัวเองให้ดูเอาเพราะว่าเราก็ไม่ได้โปรโมทอะไรเยอะแยะ
อ่า แต่ว่าพี่เสกเก่งนะพี่เสกแบบว่านี่ไม่ได้พี่เสกแบบทำอะไรก็เก่งนะ
อืม
เหมือนแบบทำหมูหันแป๊บเดียวคนก็ติดนะพี่เสกอ่ะ
ได้
โอ้ให้ลองกินนี่หน่อยเข้าเข้ามันอ่ะ
น้องต้องลองทานข้าวมันดู
อืมได้ค่ะ
เข้ามันหน่อย น้องเรนลองฝากฝากฝากถามน้องเรนเลหน่อยได้ไหมว่ามาเมืองไทยครั้งนี้เขาประทับใจไหมอ่ะ
ข้าวมันเนื้อ
เขาประทับใจอะไรบ้าง
เขาประทับใจกับคนไทยไหมที่แบบว่าดูแลเขาดีไหมอยากรู้
What do you think about Thailand? Like people
Nice to you.
Oh yes, like every day, endless food. Every single people I meet, they give me food. <laughs>
อ๋อเห
อ่ะฮะ
Yes, and then the weather is good.
รอ <laughs> ชอบค่ะ
Yes.
ก็
ทุกผู้คนน่ารักทุกคนให้ให้อาหารเยอะมาก
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะเขาชอบกินอาหารแล้วก็อากาศดีเขาชอบ
Yes.
อืม
อากาศที่ไทยมาก
เขาเขามีคำถาม
เขาเขาเขาเป็นใครวะ
ถามได้ โอ้ย
โอ้โห
ไม่ได้ติดตามเขาดังมากพูดว่า
ไม่ไม่รู้ฮะ
พี่ต้องบอกว่า
ก็คือเป็นแบบว่าถ้าเกิดเป็นระดับ top three ของนักแสดงหนังผู้ใหญ่
โลก อืม
อ๋อ
แล้วไป
อ่า
เหรอ
ของโลก
ข้างนอกรู้จัก
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวลองสเปคจะใส่แว่นไม่ได้เลยมันหลุดอีกแล้วว่ะ
ว่านู้นดิ
เนี่ยรู้เนี่ย
ป้าแลกแลกที่หน่อยแลกแลกที่หน่อยอ่ะ
มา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  นั่งหน่อย
แลกที่กันหน่อย because
เอ อ
my girlfriend for today อ่
มาเจอแฟน
<laughs> อ๋อ
า ผมว่าเขาชอบ
น่ารักเดี๋ยวลองน่ารักเอาจริงๆน่ารักเหมือนล่ะ
แย่งกูทำไม
ผมไม่แย่งคุณหรอก
อ๋อค่ะ
เดียเดียลองแล้วถามหน่อยไหมแล้วนี่เรียเรียเบคเขาจะกลับมาเมืองไทยไหมอีกนานไหม
เออ
กว่าเขาจะกลับมา
เอ่อ
เออเขาอยากจะกลับไปอีกไหม
มาไทยอ่ะ จะกลับมาใหม่ไหม
Do you want to come back here again in Thailand? Maybe next time.
Yes, of course. Yes, yes.
เย
แน่นอ้นค่ะมามาแน่นอน
มาพักร้อน
How long How long
For vacation?
Uh, Thailand?
เรียเรเบส
Yes.
Oh, I want to live. Not vacation. I want to live.
อยากอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้อยาก <laughs> ไม่ได้อยาก
เหรอ
อ๋อดีจังเลยอ่ะ
อยู่อยากอาศัยที่นี่เลย
เออดีอะไร
นิกกี้มึงซื้อบ้านอีกหลังสิเดี๋ยวกูซื้อให้น้องเขาหลังมึง
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซื้อหลัง
He told me he want buy house for Deerlong and want me buy house for you.
เออ
Yes, please.
Ah, for you.
เออ
Thank you, ขอบคุณค่ะ
But if no
Thank you, thank you.
if if
เออขอบคุณ ก่อน
if if you want house you don't me beer beer ใบหยก can buy for you
Ah, okay. Thank you, Bia.
not beer เบียร์แล้วกินเบียร์แล้วกินเบียร์ด้วยเอาวันนี้ถือว่าคลิปนี้
Okay. ありがとうございます。
เออคลิปนี้สบายๆนะกบอยนะ
ใช่แล้วก็มาเจอพี่เสกด้วย
เออพามา เออพามาเจอพี่เสกด้วยพามากินข้าวกันที่ร้านพี่เสกนะครับแล้วก็พาน้องเดียรอก็น่ารักวันนี้ก็มากินด้วยด้วยกัน
อืม อืม ใช่เขาเป็นการกลับเมืองไทยในครั้งในรอบ
ในรอบปี
รอบกี่ปีไม่รู้นะ
อ่าในรอบปีของน้องเดียลองด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ไม่ถึงค่ะประมาณสามสี่เดือนเอง
สามสามสี่เดือนมาด้วยน้องเดียลองจะบอกเลหน่อยฝากหน่อยฝากให้คนติดตามหน่อยเผื่อคนคิดถึงเดี๋ยวเขาจะกลับฮอลแลนด์ละ
ใช่สามสี่เดือน
อ่า
อ๋อก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า เร
ช่อง YouTube ของกวางอาริสา เอ เอส เอ็ม อาร์ Channel ค่ะ แล้วก็มี ไอ จี นะคะอาริสาหอมกลุ่นค่ะ ไปกด follow กันได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ subscribe OnlyFans ด้วยนะคะ
จ้าเร
อ่า เร
เร you want to tell something for Thai fan before you are back Netherlands?
Ah, thank you so much for your support and yeah, thank you so much.
เออ
ไอจีขึ้นให้เขาหน่อยแล้วกัน
อ่าไอจีขึ้นให้
ไอ้หนูอ่ะไอ้หนูฝากไอ้หนูไอ้หนูฝากหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องฝากแล้ว
ให้เขาฝากหน่อยสิ
ฝากอะไร
ฝากช่องเขาอะไรอ่ะ
ฝากร้านฝากร้าน
ไม่ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มยอด sub ให้
ไม่เป็นไรหรอก
ช่องอะไร
ไม่ทรัพย์กูเยอะกว่ามึงไม่เป็นไร
จะเท่ากันแล้ว
ไม่ยังไม่เท่าหรอก
เออ
ตีตื้นมาแล้ว
ตีตื้ออะไรอ่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
จะสามล้านแล้ว
อ่า
นี่จะห้าล้านแล้ว
ก็ห่างกันสองล้าน
โอ
เออ
แต่วันแรกอะคุณสี่
้ กี่ปีกี่ปี
สามปี
เอ๊ะเอ๊ะจะตามกูนะอีกกี่ปีห้าล้านอ่ะ
เจ็ดปี อ่าโอเคอย่าลืมนะครับมากินร้านพี่เสกด้วยนะครับร้าน
เออ เออมาอุดหนุนอุดหนุนได้
ตามใจปรารถนากี่โมงพี่เสก
อืม เปิดกี่โมงกี่โมง
เปิดกี่โมงกี่โมง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงครึ่ง
โอ้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วปิด
ปิดสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
อ่าสี่ทุ่มอ่าโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกันต่อ
ครับ อืม ครับผม
นะจ๊ะเจอกันใหม่
อ่า
อี พี หน้า
ระหว่างนี้คอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบเรเบคใส่ชุดไทยไหม
อ่าแต่เขาน่าจะหนักตัวแล้วล่ะผมว่า
อ่าคอมเมนต์มาหน่อย ใช่ให้เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
น่าจะหนักหนักมากเดี๋ยวให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าก็ขอบคุณนะครับชุดสวยๆนะครับชุดไทยนะครับจากร้าน Deep Love อุดมสุขนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย